สวัสดีครับผมมาเจอกันกับจ่าหมูอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมฮะห้องที่อ้าว <laughs> เข้ามาถึงไหลซะแล้วนะฮะตรงนี้โอ้โหว่าจะเล่นไม่เกิน3นะครับ แต่ก็อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า มันจะไหลต่อหรือเปล่านะครับ คิดว่า เนี่ยอย่างเห็นนะเห็นอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่า ถ้ามันไหลมาในกราฟเดียวกันเนี่ย3ครั้งมีโอกาสไหลได้นะครับ ถ้ามันสมมติเห็นไหมมันเป็น3ตัดใช่ไหมเมื่อกี้พอมันไหลมา3รอบเนี่ยมีโอกาสไหลได้3กับ4รอบนะครับ อันนี้เพื่อนๆเป็นทริคก็จำไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ข้ามได้ก็ข้ามไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ บางทีบางคนเขามั่นใจว่าจะตัดแบบรอเล่นไม้ตัดอย่างเดียว อันนั้นก็ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่นะ ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต้องตัดเสมอไปนะครับ มันไม่ได้ต้องตัดเสมอไปนะฮะ เข้าเลยดีไหมน้ำเงินไหลทุกไม้นะ ดูในกราฟแล้วน้ำเงินไหลทุกไม้นะครับ ก็ไปต่อเลยแล้วกันที่น้ำเงินนะ วันนี้ก็ทุนเดิมฮะ399ไม่เล่นเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าจะพยายามควบคุมทุน เพราะว่า ทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันค่อนข้างจะ ใช้ เขาเรียกว่าใช้อะไร ใช้ทุนเยอะอยู่นะ เพราะว่าบางวันอัดไม่ได้เลยก็มีนะครับนะก็วันไหนที่เขาให้มันยากเขาให้มันสวิงนะก็ ลองอัดดูแต่ว่ามันก็ไม่ได้นะครับ อัดคลิปได้ก็มาสอนนะครับ ก็มาสอนทีว่าห้องนี้จุดสังเกตยังไงเราถึงจับสังเกตได้นะครับ ไหล3ไหม เดี๋ยวลองดูละน้ำเงินแล้วกันครับไม่ไป จริงๆ ไปแดงได้นะถ้าตามหลักแล้วเราไปแดงได้นะครับ แต่ว่าไม้นี้เหมือนจะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห แล้ว6อ้ายรอดโอเคฮะ จริงๆไม้นี้ถ้าตามหลักในไลฟ์สดเนี่ยจะเล่นไปที่แดงนะครับ แต่ตรงนี้ ดู กราฟที่3เกลอไม่ขีดนะครับ3เกลอไม่ขีดมันเป็น1 2 3นะครับแล้วก็เลยเลือกเข้าไปตามกราฟมันนะครับ วันนี้ก็เลยตัดไปที่แดงนะครับ เพราะว่าน้ำเงินรอบก่อนก็3นะ เนี่ยเราจะสังเกตจากในกราฟทุกกราฟครับไม่ว่าจะเป็นกราฟหลักนะหรือ3เกลอหรือจะไปดูที่ roadmap แต่ roadmap นี่ ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยชัวร์มัน เหมือนมันจะสวิงได้ตลอดเวลานะมันไม่มีหลักการอะไรที่มันจะแบบเป๊ะๆเป๊ะๆนะครับ โอ้โห แล้วโอ้โหหนัก เอ้ยถ้าทีนี่โดนเลยนะเนี่ย หนักครับไม้นี้ ใจหายแวบ ใจหายแวบมา2รอบน่าจะตัดนะ มา2รอบน่าจะตัดครับแต่ถ้ามา3รอบนี้ต้องจำนะเพื่อนๆว่ามีโอกาสไหลนะครับ ถ้ามาในกราฟเดียวกันได้เห็นนะมีโอกาสไหลได้นะครับ อันนี้ในไลฟ์สดจ่าจะพูดเสมอนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะยังไม่ได้กดติดตามหรือกดกระดิ่งนะครับก็ฝากกดไปด้วยแล้วกันนะเราจะได้ มา เรียนจะได้ต่อเนื่องนะการเรียนจะได้ต่อเนื่องนะครับจริงๆช่องนี้ก็เป็นช่องที่ทำขึ้นมาเพื่อจะสอนเพื่อนๆนะครับ สอนเพื่อนๆให้ จับจุดได้นะสามารถดูได้จับจุดได้นะเล่นได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเปรียบนะครับ ในการเล่นนะ แดงไม่ไหลแค่2นะ ไหล2ไม่ไหล2แต่เลือกตาม ตัวทึบแล้วกันกราฟทึบนะของ3เกลอครับ เพราะเป็นปิงปองนะครับ แล้วก็ทรงของไม้ขีดเนี่ย1 2 3 3 2 1เรียบร้อยนะครับมันจะไม่ค่อยซ้ำนะมันจะไปสีอื่นต่อนะครับ อ๋อ โอ้โหหนักอีกแล้วไหมเนี่ย แซงหน่อยโอเคสวย ทรงนี้เหมือนจะเป็นกระจกได้ด้วยนะครับแต่ว่าในห้องนี้เรายังไม่เห็นทรงที่มันจะเป็นกระจกได้นะ เลือกไปที่อันนี้แล้วกันไปแดงต่อแล้วกันครับ ไปเบาๆนะไม้นี้เพราะว่า มันอย่างที่บอกว่ามันเป็นกระจกได้มันไปน้ำเงินได้นะครับไม้นี้ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ามาในกลุ่มเพื่อศึกษาหรือพูดคุยกันนะครับสมาชิกในกลุ่ม 12,000 คนนะตอนนี้ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่อยากเข้าก็เลื่อนลงไปดูที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสวยงามฮะ กลุ่มของเราเข้าง่ายๆนะครับเพียงแค่สมัครแล้วก็ขอเข้ากลุ่มได้เลยนะ ไม่ต้องมีเสียค่าสมาชิกนะครับเข้าฟรีนะครับ มีเทคนิคแจกให้ด้วยนะในกลุ่มนะมาเข้ามาขอรับเทคนิคกันได้เลยนะครับ แดงน่าจะไหลต่อนะมันถ้าแดงไหลต่อเนี่ยมันจะเป็นทรงตึกนะครับ เขาไพ่ทรงตึกก็คือ4ตัด3รอบนะครับ เขาจะเรียกว่าเขาไพ่ทรงตึก เพราะตึกมัน4ชั้นนะ ถ้า3ตัดเนี่ยมันจะไม่เรียกว่าตึก ถ้า4มันจะเรียกทรงตึกอุ้ย อะไรของจริงอะไรของแท้ฝั่งผมของแท้สวยงามมา เนี่ยตรงนี้นะระวังนะครับ ตรงนี้ระวังนะไหลมา3ครั้งติดเลยนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปว่า เข้ามาแล้วมันเป็น3ตัด3ครั้งใช่ไหมในกราฟเดียวแล้วมันไหลนะครับตรงนี้ก็มีโอกาสจะไหลได้ด้วยนะครับ ก็ตามเข้าไปที่แดงแล้วกันรอบนี้นะ ดูคนส่วนใหญ่เข้าไปน้ำเงินนะครับ เขาน่าจะลืมระวังเรื่องที่มันไหลนะครับ หรือเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะหรือเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ น้อยคนนะที่จะสังเกตละเอียดเหมือนจ่านะครับจ่าเป็นคนที่สังเกตละเอียดจริงๆนะครับถึงจะกล้ามาสอนคนอื่นได้นะสวยครับ ถ้า จริงๆมันต้องจำแล้วก็สังเกตนะในการเล่นนะครับ จำแล้วก็สังเกตเยอะๆนะ ช่วยพัฒนาสมองเราด้วยนะครับช่วยพัฒนาสมองเราด้วย ได้ตังค์อีกต่างหากนะฮะตรงนี้ขอตัดไปน้ำเงินแล้วกันครับ อันนี้เทหมดเพื่ออะไรเพื่อที่จะรีบ ปิดจ็อบนะครับถ้าไม้นี้บวกก็เดี๋ยวจะหยุดนะครับเพราะว่า เล่นมาหลายรอบแล้วนะครับเล่นมาหลายรอบแล้วอยากไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ ส่วนเรื่องไลฟ์สดนี่ยังไลฟ์ไม่ได้นะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันสวยงามฮะ9เข้ามาติดตาม กลุ่มนำได้นะครับในกลุ่มเป็นแอดมินพารวยนำให้นะครับวันละ6รอบนะรอบแรกก็คือ10โมงรอบที่2เที่ยงรอบที่3บ่าย2โมงรอบที่4บ่าย4โมงนะครับรอบที่เฮ้ย10โมงเที่ยงบ่าย2 4โมงเย็น6โมงเย็นแล้วก็2ทุ่มนะครับรอบประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มอย่าลืมนะลิงก์ด้านล่างนะครับเข้าไปได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็จบพอเท่านี้นะครับเราได้กำไรแล้วเราก็ต้องหยุดนะครับ อย่างที่บอก กำกำไรดีกว่ากำหมัด <laughs> นะครับกำกำไรดีกว่ากำหมัดโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า
ชิคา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 ปูนปูนบอกสะบัดเป็นตาละปากชูมือขึ้นละมูดมูดกันนังก็ไปกันเลยอะไรมาเอากับพี่ปีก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 จูเป็นหนึบหนึบแกมี